นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโท ปาปัคคะโหทุสสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโท ปาปัคคะโหทุสสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโท ปาปัคคะโหทุสสุปินังอกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโท ปาปัคคะโหทุสสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโท ปาปัคคะโหทุสสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโท ปาปัคคะโหทุสสุปินังอกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโท ปาปัคคะโหทุสสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโท ปาปัคคะโหทุสสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโท ปาปัคคะโหทุสสุปินังอกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคะลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปัคคะโหทุสสุปินัง อกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ